วิธีทำซุปแครอทง่ายๆ อร่อยด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ทำซุปแครอทมันฝรั่งกันจ้ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีมากจ้ะ นิดเดียวเองง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ มีแครอทมันฝรั่งจ้ะ ก็หอมหัวใหญ่เบคอน ผงปรุงรส ผัก นม เกลือนิดหน่อย แล้วก็มีน้ำมันพืช แล้วก็น้ำมัน น้ำสำหรับต้มจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้ะ ส่วนผสมเดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้คลิปจ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้ะ น้ำมันอะไรก็ได้จ้ะ เนยก็ได้จ้ะ แล้วก็เจียวหอมหัวใหญ่ให้หอมๆจ้ะ ใส่เบคอนไปพร้อมกันก็ได้จ้ะ หรือจะเจียวคนละรอบก็ได้จ้ะ เจียวหอมหัวใหญ่ก่อนก็พักไว้แล้วก็เจียวเบคอนต่อหรือว่าเอาเบคอนก่อนแล้วก็หอมอีกก็ได้จ้ะ หรือพร้อมกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ไม่ยากจ้ะ ทำกินเองง่ายๆเนาะ ผัดไปให้หอมๆจ้ะ ระหว่างที่เราผัดเครื่องปรุงของเราก็ต้มน้ำไปจ้ะ น้ำกับผงปรุงรส เบคอนกับหอมหัวใหญ่ หอมแล้วจ้ะ หอมก็ใส่แครอทกับมันฝรั่งลงไปผัดจ้ะ ผัดไม่นานจ้ะ ผัดนิดหน่อย ผัดแล้วเราก็ย้ายมาใส่หม้อซุปจ้ะ โอ้กระเด็นกระเด็นออก เสร็จแล้วปิดฝาต้มไว้15นาทีจ้ะหรือว่าเราหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ดูตามชิ้นที่เราหั่นเนาะจ้ะเนาะบางทีหั่นใหญ่ก็สุกช้าหั่นเล็กก็สุกเร็วจ้ะ ต้มสุกก็เอามาบดเลยจ้ะ ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะให้มันนัว มันเค็มจากเบคอนแล้วก็ ผงปรุงรส เราไม่ต้องใส่เกลือเยอะจ้ะแล้วก็ใส่นมเพิ่มนิดหน่อยจ้ะ โอ้โห เลอะเทอะ เสร็จแล้วจะซุป เสิร์ฟได้เลยจ้า นี่ จะ ทำขนมปังหรือ จะกินกับไส้กรอกอะไรก็ได้จ้ะนี่ ลองทำดูจะไม่ยากเนาะจ้ะเนาะขอบคุณจ้ะที่รับชมคลิปกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปจ้ะ เสร็จแล้วใส่พริกไทยหน่อย นมหน่อยนึง แล้วก็ใส่แครอทต้มไป หรือจะใส่ขนมปังก็ได้จ้ะ เสร็จแล้วขอบคุณหลายๆจ้ะที่มารับชมเนาะจ้ะเนาะ ทำไม่ยากจ้ะ ช่วงนี้แครอทในสวนหลายเนาะจ้ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรดีทำซุปได้เลยจ้ะ